สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของบ้าน AB โดยที่ล่าสุดแอดมิน BB ก็ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวให้กับลูกบ้าน AB ได้ทราบกันนั่นก็คือ งานวันเกิดของบอสบอยปีนี้ในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นี้นะครับโดยกิจกรรมก็จะ มีการร่วมกันทำกิจกรรมนะครับแอดมิน BB ก็เลยออกมาแจ้งข่าวให้กับลูกบ้านได้ทราบกันนะครับไปดูว่ามีอะไรนะครับ โดยที่แอดมิน BB นะครับก็บอกว่าขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมวันเกิดบอสบอยศิริชัย แล้วก็ร่วมทำบุญผ้าป่าซื้อที่ดินถวายวัดบ้านโนนสแบงและเป็นวันปิดวงของคณะหมอลำใจเกินร้อยต้องเท้าความไปก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยแอดมินได้ไปร่วมนะครับงานวันเกิดบอสบอยแล้วก็เป็นงานปิดวงด้วย ก็ถึงโนนสแบงนู่นแหละ <laughs> ก็บอกเลยว่าสนุกเต็มที่นะครับสำหรับปีนี้ คิดว่าไม่น่าจะพลาดอีกเช่นเคยสำหรับงานวันเกิดแล้วก็ปิดวงของบอสบอย นะครับส่วนเพิ่มเติมนะครับโดยที่บ้านฮักแอนบอยเรานะครับมีกิจกรรมที่จะ ต้องทำแบ่งเป็น2ส่วนคือ 1 กิจกรรมวันเกิดบอสก็จะประกอบไปด้วยมาลัยวันเกิดบอสและอื่นๆนะครับวงเล็บจะมีอะไรบ้างขออุบไว้ก่อนนะคะแอดมินจะมาชี้แจงหลังจากดิสทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วแอดมินบีบีก็จะมาแจ้งอีกส่วนกิจกรรมที่2นั่นก็คือร่วมทำบุญผ้าป่าโดยในส่วนของผ้าป่าเราจะทำโรงทานจากบ้านของเรานะคะแล้วก็ร่วมกันทำบุญเพื่อซื้อที่ดินถวายวัดนี่ก็คือกิจกรรมของบ้าน AB ที่ แอดมิน BB ออกมาเชิญชวนลูกบ้านให้ร่วมกันทำกิจกรรมนี้นะครับโดยส่วนการโอนเนี่ยร่วมทุกกิจกรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3 part นะครับ part 1ก็หยอดกระปุกเพื่อใช้ในกิจกรรมของบ้านในวันที่ 26 ก็จะเป็นโรงทานเป็นอะไรต่างๆแล้วก็2เป็นมาลัยวันเกิดบอส แล้วก็3นะครับร่วมทำบุญผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดินยังไงก็ฝากลูกบ้านไว้ด้วยกันก็รออัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆในบ้านฮัก แอนบอยก็นี่คือกิจกรรมที่แอดมินออกมาประชาสัมพันธ์ฝากไปถึงแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ลูกบ้าน AB ให้ได้ทราบกันนะครับ
เจ้าฟังบ่ อีละอีอ่อนอ่อนมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามไหน อ่อนอ่อนละเสียงซอบาดใจ จะแม่นผู้ใดมันสีส้มตาลง อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า คนคอยคอยหาอยากเห็นนมตากลม และโปรดแต่เสียงอาสีซอปากลม และโปรดแต่เสียงอาสีซอปากลมยามพอน้องคงละคือสิเป็นโบราณ
คนโสดนั่งอยู่ใส่ยกมือสูงสูงเลยจ้า คนโสดขึ้นหน่อยแต่ที่จะพุ่ง
เอาเพิ่นมากับแฟนเพิ่นเนาะ
พม่ากับผัวบ่อายบ่คนสูงผัวสิตก
ขอเสียงคนลอยผัวมาเที่ยวได้แล้ว คนลอยผัวมากกับบ่หลาย แสดงว่าข้าเจ้ามาเป็นครูผัวเมียกันยี่หลี
ไอ้เจ้ายังมากับเมียเจ้าเนาะ
คนคอยท่าก็ลงมนเด้อพี่คนคอยท่าก็ลงมนเด้อพี่พนักงานมาอีกก็สออาสาเหมือนจะว่าโดนละจะงั้นสะกมลงละคงละสอนเก่าสาวในบ้านก็ลืมกันน้องพี่สาวในบ้านก็ลืมกันน้องพี่สกุลสติก็สออายบ่ดังหรือจะตั้งใจเตรียมให้ห่างยาบ่เป็นกินพวกกันสออา ลงวัดใจละอ่อน
แฟนคลับแล้วก็ลูกบ้านเตรียมตัวกันไว้เลยวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้กับ Happy Birthday to you to you ให้กับบอสบอยคนเก่ง แล้วก็เป็นสามีที่ดีของซอแอนด้วย เอาเป็นว่ารับรองว่ามาลุ้นกันด้วยว่าซอแอนจะมีของขวัญพิเศษอะไรให้กับสามีในปีนี้หรือเปล่านะครับสำหรับซอแอนแล้วก็ บ้าน AB แล้วก็อีกหลายๆบ้านที่จะร่วมกัน Happy Birthday ให้กับบอสบอยในวันที่ 26 แล้วก็เป็นวันปิดวงแล้วด้วยเป็นวันปิดวงอีก สำหรับปีนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมแล้วกันไปสนับสนุนไปสนุกด้วยกันนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือข่าวสารที่แอดมินนะครับช่องไทยสารคามพาเพลินมาอัปเดตให้กับลูกบ้าน AB ให้ได้ทราบกันนะครับ